เที่ยวแม่กำปอง แม่กำปองเคยไปแล้วครับน้องเออน้องเนิร์ดรู้จักลุงพุทธป้าเป็งโฮมสเตย์ไหมพี่ไปพักที่นั่นครับเออบ้านพี่เนี่ยมันข้างใต้เนี่ยเป็นลำธารไหลเลยครับ หมายความว่าน้องเนี่ยนอนบนเตียงเนี่ยน้องได้ยินเสียงน้ำตกลำธารไหลครับเออแล้วก็ขายกาแฟด้วยครับ น้องไม่ใช่แค่โฮมสเตย์อย่างเดียว พี่พักชั้นสองครับ มันเป็นบ้านรวมครับน้อง หมายความว่าน้องเนี่ย <laughs> มีคนแปลกหน้าเนี่ยนอนอยู่กับน้องในบ้านครับ แต่อยู่คนละห้องครับ แม่กำปองเนี่ยอย่าไปเที่ยวช่วงเทศกาลครับ ถนนมันแคบครับ แล้วน้องก็เจอรถเก๋งเนี่ยสวนกันครับรถติดครับน้องไม่เอาครับ แล้วมันมีร้านกาแฟร้านหนึ่งเป็นต้นไม้ยักษ์ครับน้อง ชื่อเดอะใจแอนครับ น้องห้ามพลาดครับ สวยมากครับน้อง ถนนชัน แถวเดอะใจแอนเนี่ยถนนน่ากลัว ตรงปากทางไปแม่กำปองเนี่ยมันจะมีบ่อน้ำพุร้อนครับ หมายความว่าน้องเนิร์ดเนี่ยวางแผนเที่ยว one day trip ได้นะครับน้องจะพาแฟนไปแช่บ่อน้ำพุร้อนครับเออไปต้มไข่ครับน้องเออแล้วออนเซ็นกันสองคนกับแฟนน้อง <laughs> สองต่อสองครับน้องเออถอดเสื้อ